นี่คือ Alldocube iplay เจ็ดสิบ mini Pro นะครับ แท็บเล็ตขนาด แปดจุดสี่ นิ้วที่ออกแบบมาให้เราใช้งานได้ในทุกวันนะครับไม่ว่าจะเป็นการเรียน การทำงาน หรือแม้แต่ความบันเทิงก็ตาม ตัวเครื่องเนี่ยมาพร้อมกับความบาง เจ็ดจุดสาม มิลลิเมตรเนี่ยบอกเลยว่าถือใช้งานมือเดียวเนี่ยใช้งานได้สบายๆ ไม่มีเมื่อยนะครับ เรื่องของตัวหน้าจอเองตัวนี้เป็นจอ ไอ พี เอส นะ ความละเอียด Full เอช ดี Plus นะครับ อัตรา refresh หน้าจอเนี่ยสูงถึง เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ มันให้ความรู้สึกลื่นไหลเวลาที่ใช้งานไม่ว่าจะเป็นการใช้งานโซเชียลมีเดียต่างๆ การอ่านคอนเทนต์ หรือจะเป็นการเล่นเกมที่ต้องใช้การตอบสนองเนี่ยตัวนี้บอกเลยว่ามันเห็นผลดีกว่าจอ หกสิบ เฮิร์ตซ์อย่างชัดเจนเลยนะครับ ในเรื่องของประสิทธิภาพเองนะครับ Alldocube iplay เจ็ดสิบ mini Pro เนี่ยตัวนี้มาพร้อมกับชิป Dimensity เก้าร้อย นะครับ ชิปตัวนี้เองนะครับก็ถือว่าเป็นชิปที่ค่อนข้างที่จะเหมาะสมกับตัวราคาของเขานะครับ แรงในระดับที่ใช้งานได้จริง เปิดหลายแอปสลับไปมาไม่มีหน่วงนะครับ ผมลองเล่นเกมอย่าง อาร์ โอ วี เนี่ยปรับการตั้งค่าระดับสูง หกสิบ เฟรม เล่นได้อย่างลื่นไหลเลยนะครับ เล่นได้แบบ frame rate ไม่มีแกว่งนะครับ ด้วยตัวชิปประมวลผลกราฟิกเองอย่างตัว จี พี ยู เนี่ยเป็น Mali จี หกสิบแปด เอ็ม ซี สี่ นะครับ ในเรื่องของการ render โมเดลเกมต่างๆ การตอบสนองของหน้าจอถือว่าโอเคเลยนะครับ นอกจากนี้เองนะครับ Alldocube iplay เจ็ดสิบ mini Pro เนี่ยยังมาพร้อมกับ แรม แปด กิกะไบต์ ช่วยทำให้ตัวระบบเองเนี่ยนะครับสามารถรองรับการเปิดแอปได้หลากหลาย การสลับแอปไม่มีหน่วงนะครับ พื้นที่จะเก็บในตัวเครื่องเนี่ยสูงถึง สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับ เพียงพอสำหรับการใช้งานเกมในหลายเกม ไปจนถึงการทำงานได้เลยนะครับ อีกหนึ่งจุดเด่นนะครับของแท็บเล็ตรุ่นนี้ก็คือเรื่องของการใส่ซิม แล้วก็รองรับการใช้งาน สี่จี นะครับ ที่สำคัญคือมันรองรับการใช้งาน สอง ซิมด้วยนะ มาพร้อมกับตัวช่อง Micro เอส ดี แยกนะครับ นอกเหนือจากใส่ซิมแล้วเนี่ยเขายังเพิ่มความจุในตัวเครื่องได้ด้วยนะครับ แล้วการใส่ซิมดีอย่างไรนะครับ ก็ทำให้เราสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตเนี่ยนอกสถานที่ได้ทันที ไม่ว่าจะเป็นในระหว่างการเดินทาง หรือว่าจะเป็นการใช้งานชิวๆที่คาเฟ่นะครับ ไม่จำเป็นต้องง้อตัว Wi-Fi นะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อดีที่ทำให้การพกพาออกไปใช้งานนอกสถานที่เนี่ยทำได้ดีมากขึ้นนะครับ ในเรื่องของตัวแบตเตอรี่เองนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ หกพันห้าสิบ มิลลิแอมป์รองรับการใช้งานทั่วไปได้สบายๆนะครับ นอกจากนี้เองยังรองรับการชาร์จไว สิบแปด วัตต์แบบ Power Delivery นะครับ รองรับการชาร์จเร็วในระดับที่แบตใกล้ๆหมดเนี่ยเสียบสายชาร์จแป๊บเดียวก็แบตเตอรี่เต็มแล้วนะครับ ส่วนเรื่องของตัวลำโพงนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับลำโพงแบบ Dual Box นะครับ ให้เสียงที่ดังชัดเจนในระดับที่ดูหนังฟังเพลง ประกอบการวิดีโอคอลต่างๆ ไปจนถึงการเล่นเกมได้อย่างไม่ต้องพึ่งลำโพงเสริมเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวกล้องนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับตัวกล้องหน้าที่เหมาะสมกับการเรียนออนไลน์ การประชุมหรือว่าการวิดีโอคอลนะครับ ส่วนตัวกล้องหลัง สิบสาม ล้านเนี่ยใช้ถ่ายเอกสารหรือว่าถ่ายบันทึกข้อมูลทั่วไปก็ทำได้อย่างไม่ติดอะไรนะครับ สุดท้ายเรื่องราคานะครับ Alldocube iplay เจ็ดสิบ mini Pro เนี่ยมาพร้อมกับราคาเปิดตัวที่ เจ็ดพั พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท มีประกันศูนย์ไทย หนึ่ง ปีนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีราคาพิเศษนะครับ แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท เมื่อซื้อคู่กับตัวจอยเกม Alldocube Gamepad Joystick นะครับ ก็ถือว่าเพิ่มพันเดียวได้จอยเกมเพิ่มเติมนะครับ เล่นเกมได้มันขึ้น เพราะว่าตัวจอยตัวนี้ถ้าซื้อแยกเนี่ยก็ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแล้วนะครับ มีประกันศูนย์ไทยให้ หนึ่ง ปี เคลมได้ทั้งแบบส่งศูนย์หรือว่าจะส่งเคลมออนไลน์ก็ได้เช่นกันนะครับ เรียกว่าซื้อมาใช้งานกับประกันศูนย์ไทยแล้วเนี่ยก็ใช้งานได้อย่างไม่ต้องกังวลในเรื่องของการดูแลเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆกำลังมองหาแท็บเล็ตที่จอลื่นเล่นเกมได้อ่านสบายตา พกง่ายแล้วก็ใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ทุกที่เพราะมันใส่ซิมได้นะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์การใช้งานอย่างแน่นอนนะครับ